มีการเกมนะครับผมก็ เขาเรียกว่าฟรีไฟรับธงใหม่ดีกว่านะครับหลังจากเจ้าของร้านเป็นไก่อยู่พักนึงนะครับเอามาต้องเป็นไก่อีกหรือเปล่าไม่รู้นะครับโดยที่เจ้าของร้านเริ่มก่อน
ก็ยังเป็นไก่อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับ
<laughs> อ่ะพี่เริ่มก่อน
นะครับบอกธงเขาด้วยครับตอนนี้เป็นธงอะไรนะ
อันนี้เดี๋ยวจะเป็นเขาเรียกว่าด้านมืดอันตรายนะครับอันนี้คือแฟกสมมติไปก่อนเพราะยังไม่มีแฟกจริง เพิ่งประกาศส่วนนี้น้อง12นักษัตร
คาตานะครับ
โอ้จะสู้ได้ไหมวะ
โอ้โหเพิ่งบอกว่าเปรี้ยวอยู่เลยเมื่อกี้
พี่หมายถึงพี่นะ <laughs> ไม่ชอบเวฟ
พี่ครับพี่คาตานะคนนี้ทำไมออกบ่อยจังเลยครับไม่เห็นคาตานะอะไรอื่นเลย
เดี๋ยวรอก่อนรอบัฟก่อนใช่ไหม
ได้เลยครับต้องมีคนกลับมาเล่นคาตานะกันเยอะแยะแน่นอน
ชาร์จไม่ลงกันเลยทีเดียวเชียว
แท็กลิงก์สักใบ
ชาร์จไม่ลงกันเลยทีเดียวเชียว
บางทีของดีก็มักจะมาพร้อมกัน
อันนี้แล้วกัน
ทีเทม3ทีครับกาจั่ว
ไอ้ยามาถึงก็ฟาร์มเลยฟาร์มไป
ขอเปลี่ยนมือก่อนเลยจั่วครับ ชาร์จแอนจั่ว อ่ะจ่าย1 gauge ลงครับ ตัวนี้ จ่าย1 gauge ใส่ดาบครับ พี่ลู่ครับ แน่นๆ
ตอนนี้พี่จะโดนอย่างละ8ขี้แล้ว
แน่นอนครับ
เพราะว่าดาบจะเป็น2เวฟแล้วถูกไหม
battle ครับ
โอเค
อ่ะตัวนี้2ขี้กลางก่อน
<laughs> ลิงก์
ตีเดียว
<laughs>
double attack 2ที่ครับ
อันนี้ฮิตไม่มีอะไร
แซกจั่ว
ต้องฮิตไหมต้องฮิตไหม
ไม่ต้องฮิตของมีนักสัตว์ใบอื่น ชึบแซกจั่ว
อ๋อ
โอ้โหอีก2ที่ครับ
ทำไมไม่ตีก่อนแล้วแสกดาบจะได้ไม่มีดับเบิล
ว้าว <laughs> รู้อยู่เดี๋ยวคุณแม่ย้อนผ่านเธอผ่านเธอผ่านเธอ
<laughs> อากา ทนไม่ไหวแล้วนะ
ต้องโกรธแล้วล่ะ <laughs> เหลือ4แล้ว
โอ้โห
คุณไม่ช้าเองแต่ผมไม่เกี่ยว
โอ้โหคลิปนี้จะถึง2 นาทีไหมนะครับเรามาดูกัน
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันต้องถึงเนี่ยพี่ต้องให้ถึงให้ได้ต้องจัดการเก่งก่อน
2 นาที
สโลเพย์ใช่ไหมครับ
สรุปพี่ เล่น
ได้เหลือ4อ่ะได้
เอาตัดเวท
มีไหม
ไม่มี
ตัว2
โอ้แต่เล่นนักสัตว์ลิ้นสบายใจขึ้นเยอะนะ
<laughs>
<laughs> ไม่โดนดับไฟอะไรสบายใจขึ้นเยอะ
อ่า มีโซกาด
มีโอกาสครับ
มีโซกา ไม่พอแฮะ ตรงตัวนี้ buddy อะ buddy แน่นอนแต่ว่าจะเอาเป็น buddy call หรือว่าจะยัดแล้วระเบิดดีพี่คิดแป๊บหนึ่ง
คิดเลยคิดเลย
อืม กับเกณฑ์สายเวฟพี่ขอเอาเป็นบัดดี้กิฟต์แล้วกันอ่ะ เป็นบัดดี้กิฟต์บัดดี้กิฟต์
อ๋อไม่เอาระเบิดด้วย
ไม่เอาระเบิดไม่เอาระเบิด
โอเค
คือไลท์ชนและน่าเกลียดแล้วหลังจากนั้นก็มีเซเบอร์ลัสแล้วบัดดี้คอแล้ว ตัวคุณเคยไหม
คุ้นเคยคุ้นเคย
คุณเคยนะ2 gauge ใช่ไหมวะ2 gauge นำมอเตอร์ลง drop UC อ่ะ
โอเค
เริ่ม ทำอะไรอย่าบอกงอนะ
สามที่อ่ะ
3 กิฟ
โอ้สามที่ไม่
อ่ะ3 กิฟไม่ทำก็ตีกลาง
หนึ่งสองสาม
ตีกลาง
จั่ว
โอ้โห ทำไมไม่การสามวะ
ครับมันกันได้แต่เทมตีพี่ลิงก์นะ
อ๋อแล้วไปสามแต่ถ้าเกิดลิงก์คือกันได้
<laughs> ถ้าพี่ลิงก์ผม ใช่ จั่วครับ ชาร์จแอนด์รอครับ อ่ะบัดดี้ยีฟ หงายยิบครับไลท์อุ้ยลิงก์ถึงนะ มีเพเนเทตด้วยแบทเทิลครับ
มีเพนด้วยเหรอ
ใบลูก
เดี๋ยวนะพี่คิดดูแป๊บหนึ่งพี่คิดดูแป๊บหนึ่ง ยังก็ต้องมูฟแหละคือว่าแต่ว่าตอนนี้น้องจะเวฟเท่าไหร่วะ จะเป็น7
เจ็ด
จะเป็น7
ไม่เจ็ดถ้าผมตีแล้วลุกมันจะเป็นเก้า
ทำไมกล้าวะอ๋อถ้าโดนเพน
ใช่ถ้าโดนเพชร
ไม่แต่เราก็ต้องลิงก์ก็เสียอยู่1เวฟอยู่ดี
ก็ใช่ก็ใช่
ยังไงก็ต้องมูฟเลยอย่าไปเปรี้ยวเลยนะ
โอ้โห นี่พูดแบบนี้แสดงไม่มีของกลางๆได้นะนี่พูดแบบนี้แต่ผมไม่ประมาท
<laughs>
เอ้ยอย่าเขามีแค่กันตายดีกว่าเป็นดังนี่อ่ะผมลิงก์ไป12,000ครับ
12เลยเหรอ
12 75อุ้ย
โชว์ของใหม่หน่อยมันอยู่กันได้
โอเค
เคาน์เตอร์แต่พี่โดนเพนนะ
ใช่
พี่โดนเพนนะ
ผมจำได้ผมเล่นอยู่ผมเลยรู้ว่ามีแค่ใบนี้
<laughs> เคาน์เตอร์
อ่ะ counter attack
แต่ว่านี้ด่าไปก็ได้อย่าเบิ้ลดู
ถูกต้อง
โอเค
เสียไรลูกครับ อ่ะ อีก12,000ไม่มีเกมแล้ว
มีเพนอยู่ดีแต่ว่า
โอเค เข้าไปสองแล้ว หนึ่งที่ครับผ่านเลย
ชาร์จมาชาร์จมาอ๋อไม่มีใช่ไหมไม่ตาย
มือเหลือมือเหลือ
มือเหลือเยอะอยู่
ห้าใบห้าใบยังใช้ไม่ได้ห้าใบใช้ไม่ได้ผ่านเธอผ่านเธอผ่านเธอโอเคเกิน2
5 ใบ5ใบ <laughs> draw
นาทีแล้ว
<laughs>
อย่างวะ ถ้าคิดแต่ไม่เกิน2 นาทีเดี๋ยว
เกณฑ์มีไลท์7 มือเท่าไหร่เกณฑ์
มันจะลบที่
ไลท์เท่าไหร่
ห้าครับไลท์เหลือเจ็ด
เอ้ย ไอ้ใบไลท์7มือ5
เหลือเจ็ดมือห้า มีมูฟหนึ่งครั้ง อ๋อนี่เป็นบัดดี้นะ
อ่ะ
ให้
<laughs>
เกตหมดให้
ไอ้ตอนเล่นกับไอ้นูเมดมาอย่างนี้เลย เน้นเน้นกินเน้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 น
ของแรงๆ
เน้นเน้น อ่ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้นูแล้ว ชาร์จ2 เกต
ให้ โอ้ยให้
ชาสองเกต
โอเค
เดี๋ยวนะดูมีเกตเยอะไปไหมดูก่อนดิ
ไม่ใช่บาร์มุดไม่กลัวหรอก
<laughs> มูไม่ได้แล้ว บางมุนก็รุ่นลงไม่ได้เพราะมันคลิปใช้ไปแล้ว
ใช่
เริ่ม อยากกันนั้นเลยเริ่มดีกว่า มูได้ด้วย
ดูหน่อย มูฟได้ขอชมหน่อยว่าพี่จะตีอะไร
Final Phase โอ้
แปลกใจ
อู้
อู้
ขอสีให้พี่ก่อนครับ
งั้นผมก็รับเลย1 2 3 4
โอเคผ่านไป
ไม่ final ไม่มี final phase อะไรมาอีก
มันจะทำอะไรได้อีกหมดแล้ว
เข้า turn จั่วนะ
เอ้ยยิงถ้าเกิดโยนด้านหนีได้นี่หว่าไม่ได้ด้านหนีมันต้องไม่มีมอนไม่ได้
ใช่ ใช่ไม่ได้
มาเลย
จั่ว ชาร์จ จั่ว โดด
โอ้ยเหลือ3เท่ากันแล้ว
แต่ไม่ได้ buddy call
เพราะน้องเพิ่งมาที่คอ turn ที่แล้วเหรอใช่ไหมอ๋อก็ต้องรอ
ใช่
turn หน้านะพี่ทีมเราจะไว้นะ turn เว้น turn นะครับ
อืม
turn เว้น turn
มือมีครับ
มือมีเท่านี้ครับ
มือมีเท่านี้แต่เขาไม่มียิง life ใส่ผมนะ
ไม่รู้ไม่บอก
ดักเนตเรนเจอร์ตีอะไรวะยิง life นะ
<laughs>
โอเคถือว่าไม่รู้ชาร์จ3 gauge ก่อน
ต้องตัดเวทแล้วเหรอจังหวะนี้
มี gauge ไว้ก่อนอุ่นใจ
มา
ทีนี้ ดูแป๊บ ว่าเล่นอะไรได้บ้าง ใบลู่อะ มีไว้ก็สุ่มเสี่ยงอะนะ
มีไว้ก็สุ่มเสี่ยงคืออะไรวะ
ใบลู่ไงสุ่มเสี่ยง
พี่จะระเบิดได้ยังไงอะไซส์สอง
อะไรนะ
มีระเบิดไซส์สองอ่ะ
อ้าวเปิดใส่นักสัตว์แล้วยิงไปยิงดักเลยเนี่ย
ก็ไซส์หนึ่ง
อะไรนะ
ไซส์หนึ่ง
มันยิงใช้สองด้านถ้ามีนักสัตว์ในสนาม
แล้วพี่มีไหม
เอ้าใครจะไปรู้
<laughs> แล้วพี่มีไหม
เราก็ต้องเพเรา
โอเคโอเค
คิดก่อน
มึงคิดมากหรือเปล่า
คิดมาก
คิดว่าไม่ส่งไปกินเลยนะตัวจริงต้องไม่คิดนะ
หลอกกับฉันได้ไหม
ตัวจริงไม่ค่อยคิดนะครับ
ตัวที่ไม่คิดไม่ได้หลอกด่าใช่ไหมเนี่ยผมว่าผมเสียมันไปเลยดีกว่ายอมเสีย
เฮ้ยยอมเลยนี่เหรอ
ยอมไล่ลิงเลยเหลือสองผมเชื่อว่าพี่ไม่มียิงไร้กลางอากาศ ได้ผมเรียกอันนี้ ผมเล่น safe
อ๋อ
battle ยอมเสียเวฟไปปุ๊บ เอ้ยมือ
มือมีสี่
หนึ่งขี้กลาง
แน่นะไม่เปลี่ยนแล้วนะ
เจ๊
โอเคนะ
สองขี้ก่อนกลาง
เดี๋ยวพี่จะโชว์ความโหดของเรนเจอร์ให้ ถ้าน้องเป่ายิงฉุบแพ้น้องแพ้เลยนะ
ผมเสียไรเหรอ
ใช่ถ้าพี่เป่ายิงฉุบชนะ
อ๋อต้องชนะ
ยิง เดี๋ยวแป๊บนึงอ่านก่อนเสียตามพี่ของใครวะ
ถูก
คิติคอล
ของไอเทมในสนามเรา
บนของเรา
ของเรา
ทีเดียวแต่ต้องเสมอไม่ได้ไหมไม่ได้ต้องชนะอย่างเดียวใช่ไหม
ต้องชนะอย่างเดียว
หนึ่งครั้งหากชนะเป่ายิงฉุบ
ฮะ
แพ้แพ้แพ้พี่แพ้พี่แพ้โอเค
ผมอยากชนะ <laughs> โอเค
เดี๋ยวไปแต่ไอเทมโดนหัก
โรคจิต
ไอ
<laughs> โอเคก็โดนหัก
โดนหักเฉยๆไม่แพ้ยังไม่แพ้
สองที่กลาง
มันนอกกับไกลไหมเมื่อกี้เอาพี่เอากระดาษนะ
ใช่ไกลๆ สองที่กลาง ผ่าน ก็ยังไม่ตาย
ใช่ แล้วไง
อ๋อไม่มีเกต
ไม่มีเกียรติ
โอเค ชื่นใจ
ลำบากแล้วฮะตอนนี้น้องมีมูฟเรื่องของเรื่องเลยคือน้องมีมูฟตอนนี้
มีมุก
น้องมี2คีอันนั้นมี1ไอ้นั้นตี ถ้าพี่เปิดกลางตอนนี้พี่ว่าอาจจะสู้ไม่ได้ แต่ว่าน้องมีมือเท่าไหร่มือโอ้มือ5เลยเหรอ
มือห้าใบ
ของการต้องมีสักใบแหละ แต่ไม่มีเพน ถ้ามีใบรูปพี่แพ้อ่ะพี่ว่าพี่ลองวัดแล้วกัน พี่เลือกบัดดี้กิฟแบบยัด
ยัสโซ โอเวอร์ไซส์ก่อน
แอคฟูไฟเอาเช็ดเค
เอาเช็ดขี้
เฮ้ยเหลือหนึ่งไม่เป็นไรหรอก วาย เอ้ยเดี๋ยวนะตูดโอ้ตูด5,000ลาวางไป อ่ะเริ่ม
ต้องมุกก่อนใช่ไหมค่อยเลย
ต้องมูก่อนต้องเลือก
เจอ
โอ้ ไม่ผ่านไปก็ได้
เข้าเทิร์นครับ
To penetrate นะ
พี่ไก่
อันนี้ไม่ได้คอแล้วอันนี้ไม่ได้คอแล้วโอเค
ไม่ได้ขอ
ไม่ได้คอแล้ว
ไงกิ๊บ
อ๋อต่อให้มีตัวเองก็ได้เหรออ่านก่อนไม่รู้อ่านก่อนเดี๋ยวมึงพลาด แล้วไม่มีการคิดเดือดการนี้ <laughs> เปียลาวมึงเอากลับไปเลย
แล้วไป เข้าเทิร์นจั่ว
ไอคนเปียลาว
ไรเหลือหนึ่งใช้ไปเลยแอนชัว
ขอไอ้ไปรูปพี่แพ้เลย
อะไรนะไม่ต้องไปลูก
ไปรูปเอาไม่ไปรูปเลยโอ้
ไม่ต้องไปลูก
ทำไม ไม่ต้องไปรูปอ่ะ
ไม่ต้องไปลูก ใช้ค่าเองแบทเทิล ตี หนึ่งคิ
โอเคโอเค 1-0 1-0 อันนี้คือน้องกลางว่าไม่เกี่ยวเลยขอมือเพื่อน
โอเคโอเคโอเค แน่นอน
โอเคแล้วไป อ่ะตาสองเจ้าของร้านเริ่มก่อนแล้วกันนะครับที่แพ้เริ่มก่อนแบบเฉียดฉิวเมื่อกี้แพ้แค่1ไลท์เอง4 5 6เขาเดินจู เพอร์เฟกแล้ว ใบนี้แล้วกัน ชาร์จจั่ว ในเกณฑ์จะมีหรอไหมวะ อ่ะ ลองดูโชว์ที่ใหม่หน่อย
บัฟเถอะ
สองขี
ได้แค่นี้สองที เข้าเทิร์นจั่ว
จริงๆน่าจะกิฟหนึ่งพอนะ กิฟสองไม่ได้ใช้เลยอะ
ไม่
สะสมไม่ถึงอะ
กิฟสองยังไงก็จ่ายเรียกตัวใหญ่อยู่ดี ไม่ให้ใช้หรอกเว้ยชีวิตโคตรเศร้าอะ ชาร์จแอนด์รอครับ อิเล็กตรอนนินจาชีเดน จ่ายหนึ่งครับทีมพิชานินจาจั่วสอง บายนักสัตว์ จั่วสอง ฮิโรวี
อืม
ไอเทมแบทเทิล
โอ้โหมีครบเลยเว้ยเอาเข้ามา
สองที่ก่อน
อันนี้ไม่ต้องแหลงมากตีกลางหมดไหม
กลางหมดห้าที่ผมตีอะไรได้
เท่าไหร่วะ อ๋ออันนี้ไม่มีโอ้ย
มีแค่ห้าแค่ห้า
น้อยน้อยน้อย
ผ่าน
น้อยน้อยน้อยถือว่าน้อยเสียดายเลยอันนี้ไม่ double พี่เตรียมใจรับเจ็ดแล้วดอ
ตื่นใจครับเจ็ด
โอ้ยเดี๋ยวออกคลิปพอดีพี่จะให้น้องดูของดี
มันจะได้โชว์หรือเปล่า
ไม่คือมันได้ใช้เลยมันได้ใช้เลยคือ combo ในฝันสำหรับการเล่น deck นี้เลย
ของผู้ในฝัน
จั่วสี่ จั่วครั้งหนึ่งใบนี้ก่อน จั่วครั้งที่สองจากใบนี้ นี่เป็นไงล่ะ
โอ้โห
combo ในฝัน จั่วสี่ใบนะจ๊ะ combo ในฝัน buddy call เอาแบบ เอาอะไร พี่ไม่ต้องเรียกบาฮามุดหรอก เราไม่เล่นบาฮามุดเราก็ต้องชนะได้ ดีไหมวะเดี๋ยวดูก่อนดิ
<laughs> ยอมในความลักลั่นของแก
คิด ดีไหมวะ
ดีไหมวะเดี๋ยวดูก่อนดิ
เกือบมั่นใจแล้วนะเกือบจะมั่นใจแล้ว
อย่างนี้ก่อน
หรือเปล่าวะ
เอายัดดีกว่ายัด
อ่ะดี
เอายัด
อ่ะใบลูกหรือชีเดียน
เดี๋ยวจะเย็นยัดก่อน
อุ้ยมือลดไปทีละใบชอบ
มือมันจะน้อยเอาไปนี้แล้วกัน
โอเคอุ้ย
ลู โชว์ของเลยโชว์ของหน่อย
เออ
ใส่ใบเดียวตรงนี้มันก็ขึ้น และ
อะไรไหม
ไล่ลิงก์ให้พี่หนึ่ง
ทำอะไรได้
ซ้ายขวาระเบิดซ้ายขวาไม่เก่งซ้ายนี
ว้าว
่
1 2
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
เชเก้
buddy gift แค่หนึ่ง เสียละ
อุ้ยไอ
ไม่ได้มุดไม่ได้มุดพี่เอาเวฟ
ตัว นี้เก่งจังอะ ไซส์หนึ่ง
ใช่ทำไมมีปัญหาอะไร
เก่ง
ก็เขาให้เก็บเก่งไหมไม่รู้ตีกลางหมดโอ้ยโอ้ยหกพอดี
ทีละใบมา
เดี๋ยวคิดก่อนมือเท่านั้นถ้าลิงก์หมดไม่ได้เดี๋ยวนี้เขามีการกลางแล้วอ่ะ2 2 2อ่ะ
เอาทีละใบทีละใบ
มอนอย่างเดียวก่อนมอน
กัน
อ่ะมอน
จั่ว
ว้าผ่านไปก็ได้
เข้าเดินจั่ว ชาร์จ จั่ว ชิเดน ทิ้งมือหนึ่ง จ่ายหนึ่งเกตวิ
เอ้ยไม่เก็บไม่เก็บไว้เลสเหรอ
ชั่นจ้า ไม่เก็บไม่เก็บ
<laughs>
บัดดี้ ไง ออนไลน์
ก็หักล้างกันดิ ลงมามันจ่ายได้ใช่ไหมล่ะ
แบทเทิล
เออ คือเป็น <laughs> ทำไมไม่ตีขายหมดวะ
ไม่ตี
ไม่มีสิทธิ์ชนะมั่งเลยเหรอ
โอ้ไม่ได้ผมเชื่อใน
อ๋อ
Darknet and
ถือว่าน้องโกได้ถูกต้องพอไหมหมดไหมอ่ะ
Danger ผ่านเธอผ่านเธอ
ดอ เดี๋ยวนะไลท์ไอ เหลือเท่านี้เหรอ
เหลือสี่
ไม่พี่นี่เหลือสองคริสแป๊บดิ เดี๋ยวให้ดูของดีล่ะ พี่ว่าพี่นานะแล้วแหละเกณฑ์ นานะแล้วเพราะมือค่อนข้างป๊อก
ชมชมชม
มือค่อนข้างป๊อก
ถือดิวบังเกอร์ไว้ก็จบแล้ว
ค่อนข้างป๊อกค่อนข้างป๊อก โจซี่แล้วไหมเอายังคอมโบไม่มาแล้ว
พี่จะมีเยอะไหม
<laughs> ใช้ไปก่อนไม่รู้
โอเคโอเค
ไลท์หนักกว่า5แล้วเอาเกรด1กับเกรด2ขึ้นได้เอาใช่ละ
ได้ ชาโน
และอุ้ย
ลงมาระเบิด
เดี๋ยวลงก่อนใช้2ตัวไหนดีวะชาร์จเกรดไม่ต้องแล้ว
เก่งยังไงตอนนี้เราลงมาก็ระเบิดเลยอ่ะ
ใช่ ซ้ายขวาก็ skill เดิมนะแต่ว่ามันกลายเป็น
เอามันต้องเอาลงหนึ่งใบด้วยใช่ไหม
dual flag ใช่ก็ต้องก็เมื่อกี้
ปกติ
retire แล้วไง ก็เมื่อกี้พี่ retire บาฮามุดไงมึงลืมเหรอ
เอามีบาร์มุดอยู่เมื่อกี้
ใช่เมื่อกี้ลงบาฮามุดแล้วก็ยิงน้องหนึ่งแล้วก็ลงมาทับอีกไง
ไม่ตอนนี้ไง
อ๋อไม่ไอ้นี่เอาขึ้นมือก่อนใจเย็นใจเย็นเอาขึ้นมือแล้วพี่ลงตรงนี้ก่อน
อ๋อได้เอาขึ้นมา โอเคโอเค
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ perfect
perfect perfect buddy call buddy call เอาแบบเอาไรเอาไร
โอเคโอเค
อ้า วหาย
ได้
หายแน่นอนหาย
คือ
หายหายหาย
หาย หาย
เอียงวะ
หาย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 
เฮ้ยรีบโยนยังวะ
โยนเลยไม่เอาผมมอนหมดแล้วหาย
เดี๋ยวมือมี
สาม
โปรยไป
พี่ว่าน้องน่าจะแพ้แล้วแหละ
มา
เด็กเรส
แล้ว
ตัวหนึ่ง
แล้ว
ก็เอาก็ตีอ่ะ
มา
สี่อ่ะสอง
รับ
อ่ะลิง
รับหมด
อันนี้
โอเคโอเคโอเค
อ่ะตาตัดสินคาตานะ12 นักษัตรเริ่มก่อนนะครับ
เข้าเทิร์นจั่วครับ
ใครเป็นแฟนจัสติสลีกนะครับซูเปอร์แมน
ไม่มี
<laughs> ซูเปอร์แมนเข้าปีนี้แล้ว
ไม่มีครับ ชาร์จ จั่ว แต่หนึ่งเกต ลงมาจั่ว แบทเทิล
ไม่อะไรหนึ่งขี้เอ้ยสองขี้
สองที่แต่จั่วนะ
อ้าวก็ให้ทำไมได้ล่ะ
แล้ว
ฮิตไม่ฮิตไม่เกี่ยวใช่ไหมล่ะ
เห็นเล่นกันเตี้ยเลยยิงยังเลยเธอเลย
ก็จะจัว โอ้
ก็กันมือ
ตัวนี้ไม่จำเป็น สวยสวย
อุ้ย
ตัวนี้สามารถทิ้งจากมือเอาไอเทมได้ซึ่งไม่มีก็ไม่รู้ทำอะไร
เมื่อลงอ่ะ ไม่ทิ้งจากมือเป็น X อ๋อทิ้งมาจากมือ
ทิ้งจากมือทิ้งจากมือ เริ่มมีแค่นี้แหละ
มา
ถูเท่าไหร่วะโอ้
พันเดียว
พันเดียว เดี๋ยวนะถ้าพี่เอาตัวนี้ตี
ตายคู่เลย
เนี่ยพี่กำลังเสียวอยู่ ไม่นะ ให้ใช้มาให้ใช้มา
ไม่มี
มึงเก็บไปใช้กับบาฮามุตเถอะ สองสอง
อ่ะ
โอ้ยหักเลยเว้ยโอ้ยเอาเรื่องเว้ยเอาเรื่องเว้ยผ่านไป โอ้คาตานะเริ่มก่อนก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ
สามเจ็ด
พลิกกลับมาก่อนตามไหนวะ
ฮิโรวี
ว่าไง
ลูกงู
โอ้ลงจู อุ้ย ครบคารันเหรอ
แน่นอนครบครัน
ถ้าตีข้างได้ตัวหนึ่งแล้วตีกลางหมดจะเป็น7พอดีถ้าพี่ไม่มีการโอเค
แน่นอน แบทเทิล หนึ่ง ลุก ตัวเท่าไหร่อ่ะ
ถูก4,000อย่าเปรี้ยวเลย
อย่าไปเบี้ยวสองที่กัน สองที่กัน
อันนี้2เวฟใช่ไหม
สองที่กัน หนึ่งที่กัน
อ่ะมือเหลือ3ใช้ไม่ได้หรอก
ผ่าน ใช้ได้ทำไมใช้ไม่ได้ ฮัลโหล
ไม่มือต้องเหลือ4ไหมอ่ะเอ้ยไม่ใช่มัน
สี่ดับว่าเออสองใบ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 
2 ใช่ไหมอ่ะเออมันใช้ไม่ได้ไม่รู้เรื่องหรอ ต้องใช้หลังกินเนอร์
ใบนั้นอีกแล้ว อีกครั้งอะไรอ๋ออะไร
โอ้ย คอมโบโจ4ใบแรกก่อนใบนี้1 2ใบที่2ใบนี้1 2โอ้หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวพี่อะไรลงไปบ้างวะ อ๋อยัง อ่ะ อุ้ยพี่มุดได้แล้วนะ มุดได้แล้วนะเดี๋ยวแป๊บนึงคิดก่อนว่าจะเอาอะไรเอาไลท์หรือลู่เหลา ไลท์หรือลู่ไลท์หรือลู่ พี่ขอ ลู่
บามุดใช้กี่กิฟ
บามุดกิ๊บเดียว
แค่กิฟเดียวเท่านั้น
กิ๊บเดียว
คิดก่อน ผมระเบิดตัวนี้
ทำไรแล้ว อ๋อแล้วพี่ก็ retire ได้อยู่ดีแค่พี่ไม่มี wave
ใช่ผมยอมเอาแค่ศูนย์อยากตีแรงไปเอาบามุดมา
อันนี้ไปที่คอมาแล้วแล้วก็หักหงายได้หงาย มา
พี่ลูกพี่เอาบามุดโอเค
คืออยากเรียกด้านเหนือนะแต่ว่ากิวสองไม่เคยได้เรียกเลย
ไม่ต
1 2 3 4
ีพี่ลูกตายแน่
ทำไมตายวะ
ผมมีเพน
6อ๋อน้องจะตีมันจะเพน2ที งู โอ้ ก็ไซส์ศูนย์
4,000เนี่ย
ตีไม่ถึงหรอกพี่ไม่ได้เล็งลูกหรอกไม่ต้องห่วง
โอเคโอเค
สักครู่ อ่ะมาต่อกันเลยเดี๋ยวใจเย็นพี่บ่าวพี่ก่อนแต่ไอ้นี่หายนี่หว่า
ไม่ดู
โอ้พี่ก็ไม่มีเวฟนี่หว่าเวรกรรมแล้วตีกลางหมดก็ไม่นะ มือสาม
สาม
ลูก
ผมยอมให้เลย
อุ้ยเหมือนสปริงทันเลย <laughs> งูไม่น่าจะมีปัญหามีนุยัง มีนกอะไรไหม
ไม่มีเอ้ยมี ผมมีดาบอยู่แล้วยังไงก็ชุบได้
มีนก แสดงว่ายังไงก็ได้บัดดี้กิฟต์แล้วต่อเดี๋ยว
ใช่ จะเอาหรือเปล่า
ถ้าตีข้างก็คือชีพเลยอ่ะกลาง
เอ้ยทีเดียว
ขี้เดียวขี้เดียวผ่านเลย
จั่ว ช้าก่อนเมื่อกี้ชุบก่อน
ชุบแล้วก็บัดดี้คอใช่ไหม
ไม่ได้ขอ
โอเค
ไง
เอ้ยมีสองใบแล้วเรียกตัวอะไรได้ปะ
แล้วก็ชาร์จจั่ว มือมี
<laughs> มือมีสามต้องขอลูกอ่ะถ้ามีลูกกับอิมแพคชนะ
จ่าย2 เกต
ทำไร
มือสี่ จะตีทำลายมอนและยิงไล่ทำมอนที่ผมทำลายได้
เฮ้ยมันจะทำลายได้เหรอ
7,000 กับ 5,000 battle
ไม่ไปคิดอะไรเลย
มา โดนกระจายก็ไม่กลัว ตีมอนทั้งสนามลิงเลยจัง
เดี๋ยวแล้วถ้าเกิดว่าพี่โดนทำลายพี่โดนยิงสอง
ผม ตีแค่นี้12,000แค่ถูกทำลายโดยยิง2
ก็ต้องทำ โชว์หน่อยโชว์
โอเค
แต่ว่าพี่ก็ถือว่าฮิตนะอันนี้ถือว่าฮิต
ฮิต
เพราะฉะนั้นถือว่าฮิตก็โดนสอง
ยิง2อ่ะแล้วผมไม่มี
ไม่ถึงแล้ว
battle ผ่าน ผมอยากได้แค่ life พี่เท่านั้นแหละ
เหรอ
เฮ้ยอย่างน้อยตัวนี้ก็พออยู่โดนตีตาย
ดู item แล้วลำบากเลย ตัวนี้ move ได้ไหมอ๋อ move ได้ด้วย
move ได้
move ได้ด้วย ลำบากแล้ว ลำบากครับตัวนั้นแหละ น้องมีไลท์ ห้า
ห้า
ไม่ตายพี่ไม่มีเวฟอ่ะเริ่มไม่มุกอ่ะ ถ้าตีตัวนี้คืนชีพได้อยู่ดีเหรอ
เดี๋ยวนะผม มูไปเลย
อ่ะ ข้าง ผ่านเลยผ่านเลย ตึงไว้เฮ้ยนึกว่าไม่ตึง2 นาทีไม่ใช่แล้วนะ
ผมยอมมูฟแบ็คไฟเดียวเลย
จริงเหรอ
นอกจาก ผมไม่อยากใจเย็น ผมว่าผมปิดตานี้ได้
โอ้
ยังมูฟไม่ได้
โอ้ตายแล้ว ลู่อะ ลู่ไม่น่าทำอย่างนี้เลย
เบรกหลังหักแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงที่ก่อนจะมีกี่เวฟวะ ก็คือ
1 2 3 4 5
full combo full combo อยู่นะ
ฟูลคอมโบ ใช่
อ่ะเข้ามา
แบทเทิล
เข้ามา เป็นสอง เป็นสองแล้วเดี๋ยวดาบลูกมาอีกเหรอ
ใช่
ลูกอีก
ลูกอีก
เอาให้เต็มที่ให้เต็มที่ต้องการรอบหนึ่งก่อนอยากจะรู้ว่าพี่อยู่ยังไง
อ่ะเพนสอง
เนี่ยลบแล้ว
อ๋อ
แล้วก็อีกรอบหนึ่ง
จ่ายได้ลูกดีอันนี้ ลิงอีกครั้ง
เอาแล้วก็มุกกลับแล้วก็กัน
เอามุกกับอะไร
<laughs> โอเคหมดแล้ว
ที่ยังไงไม่ได้เห็นไหม
ไอ้ว่าสุสีอยู่
แน่นอน
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ ได้อยู่